สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง NongMook Channel อีกแล้วเช่นเคย แล้ววันนี้น้องมุกจะกลับมาทำอะไรคะ น้องมุกจะกลับมากับการรีวิวสินค้าในเซเว่นให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ติดตามช่องของน้องมุกเนี่ยได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วเช่นเคย อ่า แล้ววันนี้น้องมุกก็มากับอะไรคะ น้องมุกมากับเจ้าสินค้าที่แบบว่า ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ ได้ทำไปแล้ว ซึ่งเซเว่นแถวบ้านเพิ่งเอามานะจ๊ะ เพิ่งเอามาลง อืม สินค้าตัวนี้เพิ่งมาถึงมือน้องมุกนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เป็น packaging ที่แบบน่ารักมาก พกพาสะดวก พกพาง่าย อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเขาเรียกอะไรอะขนาดแบบกระทัดรัดมากเลยนะจ๊ะ อืม คือเป็นอะไรที่แบบชอบนะจ๊ะ ซึ่งเป็นเจ้าตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากเจ้าตัวนี้เลยจ้า อ่า เป็นแบรนด์ของ ARCUITEMACARONSET นั่นเองเนาะ เป็น three in one นะจ๊ะ เป็นทั้งแบบว่า Eyeshadow นะคะ Blush On นะคะ แล้วก็เป็น Lips นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดู packaging ด้านในกันเลยนะจ๊ะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวขอแกะสักครู่นะคะ ขออนุญาตแกะสักครู่นะ ซึ่งเห็นแบบว่ายูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะทำไปแล้วเนาะ แต่ว่าแถวบ้านเพิ่งมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเพิ่งซื้อมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดชั้นแรกกันเลยเนาะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะ เปิดยากอะ่ะ เปิดยากระดับหนึ่งอะ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นที่สามก่อนเลยนะ เป็น อ่า เป็นสีอย่างนี้เลยนะ เห็นปะ มันจะเป็นลิปนะจ๊ะ แล้วก็ชั้นที่สองก็จะเป็น blush on นะคะ blush on ก็สีแบบประมาณนี้ อืม แล้วชั้นบนสุดดูสิ ว่ามันจะเลิศยังไง แกะยากจริงอะไรจริงแฮะ ก็ชั้นบนสุดนะคะ สีก็จะประมาณนี้ อืม สีก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ที่น่ารักไปกว่านั้นก็คือมีกระจกด้วยนะจ๊ะ มีกระจกให้แบบ คือแบบน่ารักมาก สีทั้งสามสีนะคะ มันจะไล่กันไปเลยเนาะ สีแรกก็คือทาอายแชโดว์นะจ๊ะ สีที่สองนะคะ ก็คือเป็น blush on นะจ๊ะ สีก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นแบบว่าเป็นลิปเนาะ ลิปที่แบบว่าสีเงามากนะจ๊ะ ขออนุญาตนะคะ ใช้มือเนาะ เดี๋ยวไปลงอายแชโดว์กันก่อน ตัวเนี้ยบอกก่อนนะว่าคือทารองพื้นมาแล้วนะ ทารองพื้นมาแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยเราไปทาทับ อีกทีนึงเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบเนื้อฝุ่นอะ มันก็เลยแบบว่า อยากทาก่อนที่จะลงแป้งนะ เห็นไหมคะ สีนางค่อนข้างชัดนะ สีคือแบบสวยมาก อืม สีสวยเลยแหละ อืม สีน้องๆคือแบบว่าออกแบบส้มๆนะ สีน้องออกแบบส้มๆเลยอะ ส้มแบบน่ารักน่ารักอะ อืม แล้วต่อไปเราก็ใช้นิ้วนะ มา มาทา blush on กันนั่นเอง อืม ล่าสุดใช้นิ้ววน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 ไปนะ อืม คือมันไม่ค่อยจะติดอะ อืม มันไม่ค่อยจะติดอะ มันไม่ค่อยอยากจะติดนะ อ่ะ ติดแล้วล่าสุด มันติดแก้มน้อยอ่ะ แล้ววันนี้เราก็จะแต่งแบบโทนแบบเกาหลีเกาหลีเกาใจมาก แต่งแบบซอฟต์ๆนะคะ เกาหลีเอยอะไรเอยก็มานะคะช่วงนี้ อ่ะ หลังจากทา blush on เสร็จนะ ก็จะประมาณนี้ แล้วแป้งที่จะมาใช้วันนี้ก็คือเป็นของ U-Star อืม U-Star เอ็น จี Idol ก็ใช้แป้งนะคะ กด ทาทับกดลงไป คือจะบอกว่าเหตุผลที่ทา blush on ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเป็นเนื้อตัวครีมอะไรเงี้ย เป็นเนื้อครีมหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าต้องทาก่อน แล้วถ้าเราทาและแป้งลงไปอ่ะ มันจะทำให้แบบว่า blush on อ่ะ อยู่ติดทนได้นานมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย มันจะทำให้อยู่ติดทนเลยแหละ มันจะอยู่บนหน้าเรานะคะ ตลอดทั้งวันเลยเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปเขียนคิ้วสักครู่นะคะ ก็กลับมานะคะ หลังจากที่ไปเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ไปเก็บงานรายละเอียดตรงตามาใต้ตาอะไรเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาลงที่แบบว่า มาลงตรงแก้มอีกนิดนึง เพราะรู้สึกว่าสีมันอ่อนไปนะ สีมันอ่อนไปมากเลยอะไรเงี้ย ก็เลยขอมาลงแก้มอีกนิดนึง เอาให้มันแบบว่าเป็นโทนเกาหลีเกาหลีนิดนึง อืม ช่วงนี้นะคะ เทรนแบบเกาหลีเกาหลีมาแรงมาก อืม แล้วก็คือแบบแต่งหน้าแบบคิคุอโนเนะนะจ๊ะวันเนี้ย แต่งหน้าแบบเขาเรียกอะไรอะในโทนที่ว่าใสๆอยู่บ้านก็ได้นะ อืม มันไม่ได้เข้มจนเกินไปแล้วลุคอย่างเงี้ย คือสามารถแต่งในทุกวี่ทุกวันนะ ไม่รู้จักเบื่อเลยจริงๆ อืม มันไม่เบื่อ อืม หลังจากที่แบบว่าลงแก้มสองข้างก็คือแบบอมแบบส้มๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทาลิปนะ ตัวชั้นล่างสุดเลยนะ ก็จะเป็นลิปนะ อืม ก็ใช้มือนะคะ วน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  แล้วสีคือแบบอย่างเงี้ย เห็นปะ สีคือแบบชัดมาก อ่ะ และลิปเขาอะค่อนข้างที่จะแบบเป็นเนื้อที่บางเบามาก ปกติไม่เคยใช้ใช้มือเนี่ย แบบว่าทาปากเลยนะ ไม่เคยใช้มือทาปากจริงๆ อ่ะ เป็นครั้งแรกที่ใช้มือทาปาก เป็นลิปที่แบบบางเบามาก แล้วสีก็จะออกมาประมาณนี้เลย สีแบบเบามาก เบาปากสบายมากเลยนะ อ่ะ แล้วก็จะบอกเลยว่าเซตของเขานะคะ ที่เขาทำแพคเกจจิ้งมันอะคือตัวเนี้ย บอกเลยว่ามันเป็นเรียงได้แบบเป็นมาการองมาการองมาก อ่า ก็คือแบบชอบมีความส่วนตัวว่าชอบนะคะ ชอบมากเลยกับเจ้าตัวนี้นะคะ คือ love เลย แล้วพกพาง่ายนะคะ สะดวกมาก เดี๋ยวเราไปอ่านคำเคลมนะคะ หลังกล่องของเขาบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เป็นเมคอัพเซตนะคะ ตกแต่งใบหน้านะคะ ในรูปแบบตลับสามชั้นนะคะ เนื้อเนียนเม็ดสีแน่น ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาสะดวกสามารถใช้ทาได้ทั้งเปลือกตานะคะ พวงแก้มแล้วก็ริมฝีปาก เปลี่ยนได้หลายลุคหลายสไตล์ พร้อมอ่าคุณอ่าพร้อมคุณค่าบำรุงนะคะ ช่วยให้ริมฝีปากอ่าเนียนนุ่มชุ่มชื้นให้ไม่เป็นขุย อ่าติดทนนานตลอดวันเลยนะ อืม ก็จะไปลองดูว่าวันเนี้ย จะทาแบบว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยในลุคอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกดูแล้วมันจะทนติดทนนานแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเราจะไปเขียนใต้คอมเมนต์นะคะว่าติดทนนานแค่ไหนหรือเดี๋ยวเราจะมาสวอตแต่ละตัวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ ตั้งแต่ชั้นล่างสุด อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสวอตให้ดูเลยนะแต่ละตัวว่าสีมันจะแบบไล่กันยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวจะสวอตตรงหลังแขนให้ดูนะ ว่าสีแต่ละตัวมันสวยแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย จะได้รู้กันว่าเออมันควรซื้อหรือไม่ควรซื้อจะได้ตัดสินใจถูกนะ สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจที่จะไปซื้อในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จะบอกว่าสีก็จะประมาณนี้นะคะ อืม สีก็ประมาณนี้เลย นะคะ สีมันจะออกแบบไล่ๆกันเห็นไหม มันจะออกแบบไล่ๆกันเลย เป็นอะไรที่แบบสีไล่กันมาก สีไล่แล้วไล่อีก แบบสีแบบไล่แบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ สีคือแบบสวยมาก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลุคนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องมุกนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ชอบลุคนี้นะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะคะแล้วใครที่ชอบให้ทำลุคแบบไหนหรือแต่งลุคแบบลุคแบบไหนนะจ๊ะก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย